สามสิ่งที่ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายๆ โดยไม่รู้ตัว หนึ่ง การนอนผิดเวลา รู้ไหมครับว่าการนอนดึกหรืออดนอนบ่อยๆ เพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าได้ เพราะสมองต้องการพักผ่อนเพื่อปรับสมดุลเคมี ถ้านอนไม่พอนะครับ สมองจะหลั่งสารเซโรโทนินน้อยลง ทำให้รู้สึกเศร้าแบบไม่มีเหตุผล สอง กินอาหารผิดๆ คิดว่าอาหารไม่เกี่ยวข้องจริงหรอครับ อาหารแปรรูป น้ำตาลเยอะ หรือคาเฟอีนที่มากเกินไป ส่งผลให้สมองอักเสบครับ และทำให้สารเคมีในสมองผิดปกติ ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ สาม ใช้โซเชียลเยอะเกินไป การเลื่อนฟีดทั้งวันทำให้สุขภาพจิตพัง จากงานวิจัยนะครับ เขาพบว่าการใช้โซเชียลมากเกินไปทำให้เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว และอาจรู้สึกไร้ค่าจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ ลองดูนะครับ คุณเผลอทำข้อไหนบ่อยที่สุด